สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้คุณนุชจะมาสอนเด็กๆในหน่วยชุมชนสร้างสุข วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องจิตอาสาพัฒนาชุมชน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณนุชก็มีเพลงจิตอาสานะคะ ซึ่งเป็นเพลงนะคะที่ได้กล่าวถึงจิตอาสานะคะว่าการที่เราจะเป็นจิตอาสานั้นเราจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงและเด็กๆลองจินตนาการแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปด้วยได้นะคะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ฟังเพลงจิตอาสาแล้วใช่ไหมคะ ในบทเพลงนะคะก็ได้กล่าวถึงจิตอาสา จิตอาสาก็คือการที่เราเสียสละนะคะ อาจจะเป็นเสียสละในเรื่องของกำลังกาย หรือว่ากำลังใจหรือว่าการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ เป็นหนึ่งโครงการนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ แต่ว่าการที่เราจะเป็นจิตอาสาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ เด็กๆก็สามารถเป็นจิตอาสาได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของจิตอาสาพัฒนาชุมชน เราสามารถนำแนวทางนะคะ มาปฏิบัติได้ในการพัฒนาชุมชนของเรา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าจิตอาสาพัฒนาชุมชนเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ จิตอาสาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Volunteer spirit.
แปลว่าจิตอาสา จิตอาสาเป็นงานที่ทำด้วยความสมัครใจ เสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน เด็กๆทราบไหมคะว่าจิตอาสาพัฒนาชุมชนของเรา เราจะทำอะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าเราจะมาช่วยกันพัฒนาชุมชนของเราได้อย่างไรบ้าง เช่น การช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะตามสถานที่ต่างๆในชุมชน เช่น การช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดบริเวณโรงเรียนของเรา การทำความสะอาดวัด การทำความสะอาดเก็บกวาดสวนสาธารณะ หรือถนนในชุมชนของเรา สำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เช่นเด็กๆนะคะอาจจะช่วยเก็บกวาดบริเวณรอบๆโรงเรียนของเรา หรือเด็กๆอาจจะช่วยเก็บกวาดบริเวณถนนในชุมชนของเราก็ได้ เหมือนที่เราเคยทำโครงการจิตอาสาที่เราได้ออกไปเก็บขยะตามถนนในซอยของเรา เหมือนในภาพนี้นะคะเด็กๆค่ะ นอกจากการที่เราช่วยกันทำความสะอาดแล้ว เรายังสามารถช่วยในเรื่องอื่นๆได้ เช่น ช่วยบริจาคสิ่งของให้กับผู้ที่เดือดร้อน ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆอาจจะมีจิตอาสาในเรื่องการช่วยถือของก็ได้นะคะ เช่นเมื่อเด็กๆเห็นผู้ใหญ่ถือของมาเด็กๆช่วยถือ ก็ถือว่าเด็กๆมีจิตอาสาที่ดีค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า 18-19 นะคะ ให้เด็กๆดูหน้านี้นะคะ ชุมชนหรรษานะคะ ภาพนี้คือภาพชุมชนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพชุมชน ให้สวยงาม เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว สัปดาห์นี้เด็กๆจะต้องนำหนังสือเล่มนี้ใส่ถุง Learning Bag แล้วก็มาส่งในวันจันทร์นะคะ เรามาฝึกอ่านตัวเลขไทย 1-50 กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 วันนี้คุณนุชก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ในเรื่องจิตอาสาพัฒนาชุมชน และเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้คุณนุชก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ